เรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ นี่เป็น เจ้าหญิงของวงการบันเทิงเลยนะ
ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
ทำไมถึงยังสวยยังต่อเนื่อง
ก็จริงๆไม่แล้วค่ะอย่าดูใกล้ๆค่ะเดี๋ยวอาจจะไม่
สวยทำไมอ่ะเนี่ยน้องไว้บอกแทนคุณผู้ชมเลย สวย
ปีนี้ปีมังกรนะ
ค่ะ
แต่งไหม
ก็ จริงๆเป็นปีเกิดอะไรเลยนะคะ
อืม
มีคนบอกเป็นปีที่ดีควรจะต้องแต่ง แต่ว่าเราดูแล้วว่าถ้าทางโรงแรมจะเต็มแล้วค่ะเพราะว่าดาราแต่งกันเยอะมากแอนเลยขอบายไปก่อน
ใช่ นี่เขาเรียกไก่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ตอบแบบเลี่ยง
ตกลงยังไม่มีหรือยังไม่แน่
ๆมันยังตอบไม่ได้อะค่ะ คือถ้าแน่ๆตั้งแต่ตอนนี้จนถึงกลางปีเนี่ยแอนไม่แต่งแน่นอนนะคะแต่ว่าปลายปีแอนไม่รู้แอนจะว่างไหมอะไรยังไง
แต่งงานมันอยู่กับว่างเหรอ
มันยุ่งไงคะคุณสรยุทธ์คือตอนนี้มันแบบทั้งรายการทั้งแบบเล่นละครเองทำละครเองมันเหมือนมันไม่มีเวลาเลยอะค่ะ
อ๋อล่าสุดว่ามี
นี่ไงฮะ
ค่ะ
แอนิเมชันเมื่อครู่นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตกลงเธอก็ยังไม่ตอบเหมือนเดิมแต่เอาเป็นว่าครึ่งปีแรกไม่มีแน่
อืม
ไม่มีแน่ๆค่ะ
ปลายปีไม่รู้
ปลายปีไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปถามกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ทีนี้แอนจะไม่ได้อ่านข่าวหรอกเพราะผมจะจัดหนัก
แอนไม่อยากอ่านเลยค่ะอ่านไม่เป็น
วันคอนเสิร์ต 4+1 ซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
ไปทำอะไรไว้บนเวทีดูภาพดูภาพ
อ๋อ พี่หมากพี่หมาก
เพราะคนอย่างคุณมันไม่มีความเป็นคนอยู่ในกมลสันดานเลยแม้แต่นิดเดียว
ปากดีนักใช่ไหมปากดีนักใช่ไหม
เอา
ปากดีนักใช่ไหม
โอ้
โอ้โหย้ำแล้วย้ำอีก
ย
หุยนานด้วยอ่ะ
อันนี้แอนต้องแก้
ไม่
เสียงอะไร
ข่าวใช่ไหม
มีเสียงอะไร
อะ
อะไรอ่ะ
เสียงหายใจไม่ ต้องการอธิบายมากๆเลยวันนี้มาเนี่ย
เสียงอะไร
มีพ่นอะไรใส่กันเหรอเนี่ย
อ้าวตกลงแอน
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เสียงอะไรก่อนเสียงอะไรก่อน
ไม่ค่ะจริงๆไอ้ไมค์ตัวนี้มันเซนซิทีฟมากไอ้ไมค์ที่มันติดอยู่ที่ปากเราเนี่ยค่ะ
เวลาร้องไง
ค่ะเวลาร้องอะไรเงี้ยแล้วบางทีหน้าแอนกับหมากลมหายใจหรือ หายใจใส่กันแล้วสองคนรวมกันมันก็แบบว่ากระแทกปุ๊บปั๊บคนก็คิดว่าโอ้โหนี่ทำอะไรกันมันรุนแรงอย่างนี้แต่จริงๆมันเป็นการกระแทกกันเฉยๆค่ะ
อ๋อไมค์มันมาชนกัน
อ๋อ
มันมาชนกันแล้วเห็นไหมคะว่าแอนผลักหมากไปไกลมากแล้วกว่าหมากจากแอนเขาวิ่งมาชนกันเนี้ยเรากะระยะกันไม่ถูกมันแรงมากจนเจ็บเหมือนกันนะคะ
อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วมีเสียง
อ๋อ
อ๋อนั่นไม่ใช่แล้วค่ะเป็นเสียงหลบคือตอนโดนอาจจะโดนปึ้งอย่างเงี้ยค่ะกระแทกมาเต็มๆแต่ว่าพักๆน้องก็ค่อยๆไหลไหลไหลมาด้านข้าง
ตกลงตอนนั้นชามกัน
ชามกันค่ะแอนยังเห็นลิปสติกแอนติดอยู่บนฟันปากฟันหมาก อยู่บนฟันเลยนะคะมันกระแทกกันแรงมากเจ็บจริงๆค่ะ
พอกระแทกอะไร อืม
แล้วจูบจริงไหม
มันโดนตอนแรกอาจจะโดนกระแทกแรกค่ะเพราะมันกะระยะไม่ถูกแรงกระแทก
คือเพราะมันแรงกระแทก
นี่พูดเหมือนรถชนกันเลย
ค่ะเหมื อนคนวิ่งมาแล้วชนกันนะคะ
มีสีติดอยู่ที่ฟันของอีกฝ่ายด้วย
ใช่ค่ะชนปึ๊กเองก็แต่โอเคชาไปนิดนึงแล้วก็สักพักก็ค่อยไหลๆมาเพราะว่ามันผิด mark ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าถือว่ากระโดดโดนแบบโดนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฉียด
อื ม เออ
แต่นี่เป็นดาราเจ้าบทบาทเอามาแย่เท่านั้นแหละ
อ๋อค่ะเหงื่อแตกเลย
คือการแสดงก็การแสดงแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นบังใช่ไหมใช้มุม บังไหม
คือไอ้ตอนวิ่งมาชนครั้งแรกอาจจะโดนจังๆเพราะบอมกระแทกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจอุบัติเหตุ
อันไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจหรือเปล่าต้องถามน้อง
แน่
ฟันบิ่นไหมว่าไอ้ตา
แซวเล่นนะ
คราวหลังเนี่ยแอน
หมากเนี่ย
ค่ะ
ถ้าต้องการสตันเนี่ยนะ
ค่ะ
น้องไบรท์พร้อม
นั่นน่ะสินะ
โอ้
กระแทกกันแบบนี้
ย
ไม่พร้อมน้องไบร์ทเปลี่ยนไปแล้วผมขอบอก
ไปซ้อมเหรอ
แล้ววันนั้นเขินไหมเขินไหมคือหมากเขาเป็นแบบพวกรุ่นใหม่อ่ะ
ค่ะ
แอนนี่ไม่ใช่รุ่นเก่านะ
ค่ะค่ะ
เรียกว่าค้างบนฟ้าอยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อืม
เขินไหม
เขินค่ะเพราะว่าคือแอนก็อยากกับเขายังเจอกันไม่บ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เขินแอนเพราะว่าเหมือนแบบไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันมาแต่พอแบบตอนเริ่มซ้อมเนี่ยก็จะเริ่มแบบแล้วค่อยๆเริ่มรู้สึกดีกันอะไรคะไม่สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเอาจริงตรงเนี้ยมันเหมือนแบบพอบรรยากาศทุกอย่างมันบิ้วเราอะค่ะน้องเขาก็เล่นเต็มเราก็เล่นเต็มมันก็แล้วพอมันนิดนึงก็
อื ม ค่ะ
กระแทกเลยแล้วก็
เขิน อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเสียงแบบว่า <laughs> เสียงหายใจไม่ออกค่ะหายใจไม่ออกเฉย
เสียงหายใจ
เสียงหายใจออกบอกพอแล้ว ออกมา จะขาดใจ
ๆค่ะ
ไม่คือผมจะมาบอกมันมีตัวอันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าแอนเนี่ยคงความนิยมระดับนี้ก็มาชมกันเอง
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
สวรรค์เบี่ยงที่ตอนบ่ายเนี่ย
อ๋อค่ะรอบสาม
ฉายรอบสาม
อืม
ค่ะ
เรตติ้งสูงมาก
ใช
เหรอคะ
่
ยังไม่ได้เช็ค
เรตติ้งยังสูงมาก
ค่ะ
น่าแปลกใจ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงจะทิ้งงานละครเลยเห็นมาทำแอนิเมชันน่ะ
อืม อืมเป็นผู้จัดด้วย
ค่ะใช่ค่ะจริงๆไม่ได้ทิ้งนะคะแอนก็ยังรับเล่นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เมื่อปีที่แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบ แอนยังไม่มีละครนะคะพอไม่มีละคร
ค่ะ
อืม
พอเราว่างเนี่ยก็เป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้ก็คิดงานคิดนั่นคิดนี่คิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นแล้วก็เสนอกับทางนายไว้
อืม อืม
ทางคุณประวิตรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอทุกสิ่งทุกอย่างมันไอ้ที่เราเสนอไปมันก็เลยมาบังเกิดผลในปีนี้ซึ่งเป็นปีที่
อืม ครับ
อ๋อ
เรารับละครด้วยแล้วเป็นผู้จัดเองด้วยทุกอย่างมันก็เลยมาอยู่ปีนี้หมดเลย
ค่ะ
อืม
แต่นายก็บอกแล้วว่าอนุมัติให้ทำละครได้แต่แอนยังต้องเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
อื
อ๋อ
เงื่อนไขกันว่ายังไงก็ต้องทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เป็นผู้จัดละคร
ค่ะ
ยังเล่นอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำแอนิเมชันอีก
ด้วยทำรายการอีก4รายการค่ะ
สี่
ดูยก
แต่รายการเล็กๆนะคะ
รายการโอ้โห
มี English ตอนเย็น
มี English on Tour 1 นาทีที่ต่อ่คุณสรยุทธ์นะคะ
ใช
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มี ดาราการ์ตูนตอน4 โมงเย็นอันนี้ทำมาหลายปีแล้วค่ะนะคะแล้วก็รายการที่3ก็คือซูเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้แล้วก็จะมีรายการใหม่เดือนหน้า
อ่า อ่า อืม
ชื่อรายการสุขศึกซ่าค่ะรายการเด็ก
อืม
รายการครอบครัวค่ะ
เอาอันนี้ก่อน
เอาอันนี้
เยอะแยะเลย
เอาแอนิเมชันนี้ก่อนซู
ก่อนค่ะ
ค่ะ
เปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้เนี่ย
ค่ะ
คืออะไร
ก็คือเป็นแอนิเมชันที่เอาซุปตามาเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะซึ่งก็เห็นเขา3คนเนี่ยมีแฟนคลับเยอะแล้วพูดอะไรน้องๆก็ฟังแฟนคลับก็ฟังเขาเพราะฉะนั้นการที่พี่ๆ3คนมาแนะนำการช่วยเหลือคนอื่นการทำความดีกับคนอื่นการช่วยเหลือสังคมน้องๆเขาก็น่าจะฟังแล้วก็เลยจับ3คนมาเป็น character
มีบอย
มีบอยมีหมากมีณเดชน์
อ่
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องก็จะมีด็อกเตอร์อยู่คนหนึ่งตอนแรกเป็นผู้ชายแล้วทีมงานก็บอกว่าเป็นผู้หญิงละกันแอนก็เล่นเองละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า อ่าดรแอน
ก็เลยเพิ่มมาเป็นแอนเป็นด็อกเตอร์แอนอยู่ในนี้ด้วย
ก็ตกลงใช้เสียงพากย์จริงเหรอ
เป็นเสียงพากย์จริงค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยแอนจะไม่กวนเสียงเขานะคะแอนเกรงใจเพราะคิวเขายุ่งอะไรเงี้ยแอนก็เลยบอก
เออเออ ใช่ใช่
ไม่เป็นไรก็ได้แล้ววันหนึ่งณเดชน์ก็เดินมาบอกพี่แอนครับพี่แอนเอาใครมาพากย์เสียงผมครับอะไรเงี้ยแอนก็บอกอ๋อก็เดี๋ยวเป็นนักพากย์ที่เขาเสียงใกล้เคียงกับณเดชน์อ่ะแล้วเขาบอกไม่อะครับมันหน้าผมมันตัวผมผมขอพากย์เองครับแล้วเขาก็โชว์สปิริตหลอกก่อนเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ ค่ะ
ก็เลยได้เสียงเข้ามา3คน
อ๋อ โอ้ไม่ใช่ง่ายนะคิวทองนะ
ไม่ง่ายค่ะใช่ค่ะเขาเอาวันที่เขาเลิกเรียนนะคะอย่างสมมติเลิกเรียน2
เออ
ทุ่ม 3 ทุ่มเขาก็มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนละครั้งอะค่ะ
อ๋อ อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความพยายามของช่องสามซึ่งอยากจะมีรายการเด็ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นที่ยอมรับของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
นอกจากเรามีข่าวเรามีละครเราอยากมีรายการเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจเสนอ
อืม
และแอนก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะแต่ละครมีเรื่องอะไร
ละครที่กำลังจะเล่นเองก็มีเรื่องกี่เผาค่ะเป็น
อืม
เล่นเป็นผี
ละครของบอดค่ะเป็นผีค่ะ
เรื่องแรกเลยไหมคะพี่แอน
เรื่องแรกที่เป็นผี
อ๋อ ที่ครั้งแรกที่แอนเป็นผีไง
นี่ไง
นี่ไง
เนี่ยค่ะน่ากลัวมาก
<laughs> นี่ขนาดยังไม่จับเต็มใช่ไหมคะอันเนี้ย
ยังค่ะนี่แค่แต่งแบบ ยังไม่เรียบร้อยอะค่ะ
โอ้ตายแล้วน่ากลัวจริงอย่ามาหาตอนกลางคืนนะ
เออ
กลัวตัวเองเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันทรมานมากเลยอะการแต่งผีเนี่ยค่ะแล้วใส่เลือดในตาต้องใส่คอนแทคเลนส์ต้องทำปากแตกทานอะไรก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่เคยเล่นใช่ไหมผีอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยในครั้งแรกเลยค่ะก็อยากลองว่าแบบเล่นละครมาก็หลายสิบเรื่องแล้วอะลอง
โอ้
production อะไรที่มันฆาตกรรมผีดูบ้าง
อืม
อ
อะไรเงี้ยค่ะ
ื
แล้วก็เล่นเป็น 2ตัวเล่นเป็นปกติตัวหนึ่งนะคะและอีกตัวหนึ่งก็เล่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆ่าในชุดกี่เพ้าแล้วต้องมาเป็นผี
ม
เห็นบอกว่าอยากจะปะทะบทบาทกับดาราในดวงใจคนหนึ่งมานานละ ใช่ไหม
ใครนะคะ
นี่จินตลาสุขพัฒน์
อ๋อพี่แหม่มนี่เป็นครูแอนนะคะ
อืม
สอนการแสดงกันมาตั้งแต่เด็ก
อ
อ้าวเหรือ
ม
คือหมายความว่าตอนแอนเล่นหนังกับพี่แหม่มเนี่ยตอนนั้นแอนก็ยังเล่นเป็นตัวประกอบอะไรวิ่งไปวิ่งมาแล้วพี่แหม่มเป็นนางเอกแล้วก็แอนเนี่ยจะดูเทคนิคการล้มการหัวเราะการร้องไห้ของเขาคือไปศึกษาจากพี่แหม่มแบบเขาไม่ได้สอนตรงๆค่ะเราไปแอบดูก็เลย
อืม อืม
อืม
ได้วิชาจากพี่แหม่มมาเยอะแล้ววันนี้มาเล่นละครด้วยกันเต็มๆอีกก็เป็นนางเอกในดวงใจ
อืม
อืมค่ะ
ปะทะกันไหมหรือเป็นฝ่ายเดียวกัน
น่าจะปะทะกันนะคะคิดว่าน่าจะมีปัญหากัน
อืม แหมถ้าเป็นน่าจะยังไม่ได้เล่นเหรอ
ยังค่ะน่าจะเปิดกล้องแล้วค่ะคือแอนเห็นเขาวางตัวเยอะมากแต่แอนไม่รู้ว่าเขาวางใครเป็น มีร้ายกับใครใครดีกับใครเนี่ยแอนยังไม่ทราบค่ะค่ะ
อ๋อแล้วมีตอนสวยมั้ยไหมเรื่องกี่เพ้าอ่ะ
อืม
มีค่ะ
นี่
สวยปกติก็มีค่ะ
คือไม่ได้เลยนะถ้าแอนเล่นแล้วไม่มีฉากสวยเนี่ย
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าหน้าอย่างนี้ทั้งเรื่องก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
อย่ารับนะถ้าให้เล่นหน้าอย่างนี้ทั้งโอ้โหโอ้โห
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เลยทำหน้าเลย
พี่หน่ย พี่หน่ย
ยิ่ง
หลอนเลยอ่ะ
หลอนได้ง่ายมากเลยค่ะหน้าแอนเนี่ย
อ้าว แล้วปิดท้ายเนี่ยให้แอนอ่านตอนนี้แหละ
ค่ะ
อ่า
เรื่องคุณฟิล์มรัฐภูมิ
อ่านเลยเหรอคะ
เชิญเลย
ใช่ค่ะ
อ้าว
ลองดู
เล่าเลยเล่าเลย
ลองดูครั้งแรกนะคะก็
ใช่ วันไหน พี่ไม่ว่างหรือน้องไบร์ทไม่ว่างจะได้มาจัดแทน
ยินดีเลยค่ะขอยึดพื้นที่
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะก็เป็นข่าวของน้องฟิล์มณัฐภูมินะคะก็คือเรื่องข่าวกับคุณแอนนี่บลูคนะคะเมื่อวานเขาก็สามารถไกล่เกลี่ยคดีความกันเรียบร้อยแล้วกับเฮียฮอนะคะซึ่งเมื่อวานนี้น้องฟิล์มกับคุณแม่โคมนนะคะคุณแม่แท้ๆไปร่วมทำกิจกรรม
อ่า อืม
Love Share รักเราแบ่งกันนะคะกับน้องๆที่มูลนิธิบ้านปากเกร็ดนะคะซึ่งนักข่าวก็ตามไปสัมภาษณ์ฟิล์มกับคุณแม่ถึงความรู้สึกที่ว่าคดีนี้มันจบลงไปเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็คาราคาซังมาประมาณ2ปีแล้วนะ
อืม อืม
อืม
คะซึ่งวันนี้ฟิล์มและคุณแม่เองก็ happy มากๆที่ว่าทุกอย่างมันจบลงด้วยดีไกล่เกลี่ย
ค่ะ
อืม
กันด้วยดีแล้วก็อย่างที่มีข่าวตามมาว่าเอ๊ะที่จบลงเนี่ยเป็นเพราะว่าฟิล์มเอาเงินไปนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันถึงได้จบเขาก็ออกมายืนยันว่าไม่เกี่ยวนะคะ
อืม อ่า ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอะไรเงี้ยนะตอนนี้เขาก็คือเหมือนแบบได้ถูกปลดออกจาก ความเป็นจำเลยของสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละฮะ และคุณแอนจะลาไปด้วยการบอกข่าวคู่รักคู่ใหม่ของปีมังกรทอง
ของวงการ ใช่ค่ะ
คือ
คุณเพชรกรุณพลกับคุณโบชยาดาค่ะ
ฮะ
ซึ่งอุบเงียบมากเราไม่รู้กันมาก่อนเลยตอนนี้เขาคบหากันมา6 เดือนแล้วนะคะแล้วก็คุณเพชรเขาก็ให้ข่าววันนี้เลยว่าเขาว่าคบกับคุณโบอยู่แล้วเขาก็ไปกันได้ดีด้วยทั้งกับลูกของ
คือน้องอาชิ
โบด้วยกับน้องอาชีอะค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวก็ลองไปฟังรายละเอียดเขาเลยดีกว่านะคะอาจจะเล่าได้ดีกว่าแอนนะคะ
สักนิดนึงนะฮะเสียงนิดนึง
ค่ะ
จริงๆก็ชอบเขาตั้งแต่ตอนแบบว่าได้คุยกันแล้วล่ะก็คือเขาก็สวยใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นเขาเลี้ยงลูกเราก็แบบเราก็เอ็นดูว่าแบบก็เห็นเขาเลี้ยงอาชี
พบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ